สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CORAZON นะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในช่วงตามคำขอนะครับผม ซึ่งมีน้องคนนึงขอมาว่าพี่ครับลองเล่นปืนพกทั้งเกมหน่อยนะครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายผมมากนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะชนะหรือว่าจะแพ้นะครับผม ผมไม่เคยทำมาก่อนเลยนะแบบนี้นะ หรือใครที่อยากขอมาก็สามารถขอมาได้เลยนะครับผมว่าพี่ครับลองเล่นปืนนี้ทั้งเกมหน่อยได้ไหมครับ พี่ครับเล่นใช้ skill ตัวละครนี้ได้ไหมครับ ได้ครับผมเดี๋ยวพี่จะมาทำให้นะครับ ซึ่งโหมดที่ผมจะไปเล่นก็จะเป็นโหมด สี่ สี่ นะครับผม โหมดทั่วไปก็เล่นได้นะ แต่ผมไม่ค่อยเล่นนะครับอีกอย่างเราก็จะสุ่มเช็ดโลกไปด้วยนะครับผม ก่อนจะไปดูคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็เจอห้องแล้วนะครับผม
ข้าวเสร็จแล้วก็จะไปเล่น
ไปกันเลย อันนี้ผมสุ่มเช็ดโลกมานะครับ ส่วนมาส่วนเพื่อนเขาผู้หญิงกับผู้ชายคนหนึ่งเขาจะเป็นเขาจะมาด้วยกันนะ ส่วนผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งก็จะสุ่มเช็ดโลกมานะครับ
รีบกดเข้าเกมไปหน่อยเนี่ยยังไม่ได้แต่งชุดเลย
เออไม่เป็นไรหรอกชุดมันไม่เกี่ยวหรอก
คือไม่เกี่ยวกับซ้
ชุดไม่เกี่ยว
ดูพี่เบอร์หนึ่งเป็นตัวอย่าง
อ้าว <laughs> อย่าอย่า
ไม่จะไม่ได้ใส่ชุดไงจะไม่ใส่ชุด
อย่ามาว่าบักดำนะ
ไปสร้างบ้านให้หน่อย
ไปเลย ไม่รู้ว่าเราจะชนะหรือแพ้นะ
ไม่ขี้เกียจสร้างแล้ว
โอ้ยอุตส่าห์ไปตัดไม้ให้ตั้งเยอะดูตายไม่รู้กี่รอบ
ภารกิจของเราคือเล่นปืนพกทั้งเกมนะครับ โอเค ไปกันเลย
ต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมายเพื่อไปตัดไม้เอ้ยแม่มึงตายอีดอก
ขี้เกียจอ่ะ
ไม่มี
ลูกอีหนอแตนมึงเอ้ย
ฝั่งนู้นหมดเลยนะครับผม ระเบิดไป ไม่รู้จะโดนไหมนะ
โอ้ยลูกอีกระหนี
เพื่อนรอแป๊บผมกำลังไปช่วยครับ
อย่ายิง
เอ้ย เยอะเยอะเยอะ เยอะ
เฮ้ยมีคนเอากูตายเอ้า
หรือไม่อะอะอะ ตรวจพบโปรแกรมโกง
ฮะ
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 อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะดูว่าเพื่อนในทีมเราหลุดหรือเปล่า ถ้าเพื่อนในทีมเราหลุดนะครับผม
เฮียอะไรเนี่ย
แสดงว่าคนในทีมเราโปรเนาะแต่ถ้าเพื่อนไม่หลุดแสดงว่าฝั่งนู้นเพราะ
ทำไมอ่ะอุตส่าห์กลับมาเล่นก็งี้เลยเว้ย
ฝั่งนู้นโดนแบนนะครับ ฝั่งนู้นมีโปรเนาะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวเราดูว่าคนในทีมหลุดไหมนะ โอเค คนในทีมอยู่ครบนะครับผม
ใครไม่โกงเฮียอะไรในแมปนั้นอ่ะ
แสดงว่าฝั่งนู้นโปรแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในเกมอีกเกมหนึ่งได้เลยนะครับ
กลัวไม่กล้ากดเล่นแล้ว เอา
โอเค นี่ก็เจอห้องแล้วนะครับผม นี่ก็จะเป็นห้องเดิมนะครับ เช่นโลกเดิมนะ ทีมเดิมนะครับผม
ในไมน์คราฟหาฟอร์จูนสามยังไงอยากได้
เพื่อนแบกเราด้วยนะ
จะไปรู้ไหมเนี่ยมาถามคนไม่รู้เนี่ย
เรามีภารกิจ บอกว่าให้ใช้ปืนพกทั้งเกม เพื่อนต้องแบกเรานะ
น้อยมากโดนไอ้แก๊สตีตายหลายรอบมากโคตรหัวฮ้อนเลย
ผมลองเอาไปก่อนที่จะมาอัดคลิปนะผมลองเอาไปเล่นปืนพกทั้งเกมแล้วนะครับผมในรหัสหลักนะ
หัวฮ้อน อะไรคือหัวฮ้อนวะ
ซึ่งมัน
บ้านก็สร้างไม่เสร็จก็ไม่ไปสร้างให้สักที
เล่นยากมากนะครับผมยิงใครไม่ตายนะครับผมต้องยิงหัวเท่านั้น ซึ่งผมก็ยิงหัวไม่เก่งนะครับ
ยังครึ่งครึ่งแบบครึ่งครึ่งกลางๆอยู่เลยอะบาท
ซึ่งแสดงว่าโดน <laughs> คนในทีมด่ายับเลยนะครับ ผมก็เลยสุ่มเช็ดโลกมาดีกว่า
จะไปเปิด
เพราะอย่างน้อยอ่ะเพื่อนเขาอ่ะก็อาจจะแบกเราได้เนาะ
คนสอนสร้างบ้านแล้วก็สร้างตามเขาละ
จะเบิกไม้อ่ะหาเก็บไม้อะไรเยอะ
ตัวหนึ่งเพื่อน
โอ้ไม่หาจนไม่อยากหาและขี้เกียจ
เจ็บครับ
ว้าย
โอ้ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
อย่ายิง อย่ายิง
อย่ายิง โอ้ฝั่งนู้นเหลือตัวเดียวแล้วนะครับ เฮ้ยหน้าหน้าหน้าผม เรียบร้อย ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมนะครับผมภารกิจปืนพกถ้าเราเจอ
เอ้ยขอโทษ นะ
Desert เราก็จะใช้ Desert นะครับผมแต่ถ้าเจอลูซี่ขึ้นมาเราก็จะใช้ลูซี่นะ
ไม่ได้รัก
ซึ่งเกมนี้มันเป็นลูซี่นะครับผมก็จะใช้ลูซี่ทั้งเกมนะครับ
ความรักมันไม่มี
ไม่ได้รักแต่สามคิว damage สามร้อยไม่ได้รักเลยใครรัก
เพื่อน แบกผมด้วยนะ จริง จริง
มั่ว
จริง จริง
จึง
จริงโอ้เล่นอะไรก็ไม่รู้
นี่แหละ
โอ้ย ทำไมมันดูปัญญาอ่อนอย่างเงี้ย
<laughs> ไปเลยเพื่อน
แบบ damage ตัวละร้อยไง
damage ตัวละร้อย
โคตรจึง
ฮะ ดาวตัวละร้อยจะรั่ว
เพื่อนสู้ๆนะ
ฮ่าฮ่า
อันนี้เราก็จะมาเพ่นปลาร้าเพื่อนเหมือนเดิมนะครับผม หน้าผมมีตัวนึงนะ
น้อยอ่ะไม่อยากคุยกับคนเก่าแล้ว
มันอยู่รู้สึกว่าจะอยู่หลังบ้านนะครับ
ทำไมอ่ะ
มัน มันออนแต่มันไม่ตอบอ่ะช่างหีแม่มันเถอะ
อยู่หลังโกดังนี้แน่เลย เดี๋ยวเราอ้อมไปเนาะ เฮ้ยมีตัวหนึ่งเฮ้ยสองตัว
เดี๋ยวไม่ตายเนี่ย
อ้าว เจ็บครับตัวหนึ่ง
เฮ้ยเพื่อนเราขอโทษ
โอเคอีก ตัวหนึ่งก็เจ็บเพื่อนจัดการเลย สวยครับ
ขอบคุณสำหรับฟรีเล็กๆน้อยๆอุ้ยห้าคิว damage ห้าร้อยยี่สิบสาม
เกือบเดี้ยงไอ้นี้ ไอ้นี้ไม่มี skin ปืนนะครับผมไม่มี skin นะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ยากมากนะ
ตัวละร้อยอีกแล้ว
เห็นไหมเมื่อกี้ยิงดูเข้าเม็ดละสิบเข้าเม็ดละสิบกว่าๆเองนะครับผมบางเม็ดก็เข้าเม็ดละเจ็ดนะ
ภูมิใจในตัวเองมากเลยค่ะ
ซึ่งมันเป็นอะไรที่ท้าทายพี่มากนะครับ
คนที่ชอบรักคิวคนอื่นดูไว้นะดูไว้
ได้ปืนมาโคตร damage ห้าร้อยสัตว์
<laughs> ดา
เอ้ยห้าคิวเยอะจัด
damage ห้าร้อยห้า kill
เฮ้ยเนี่ยระดับตัวตึงอ่ะไม่ได้เล่นนาน
ใช่แล้วแน่นอนระดับตัวตึงแต่เมื่อกี้เพื่อนพูดว่าอะไรนะ
เวอร์เกิน
ตอนเล่นกับพี่เอสไม่เห็นได้แบบนี้เลยว่าแย่ว่ะ
คนที่รักคนอื่นนะดูไว้ <laughs> โอเคด้านหน้าตัวหนึ่งนะครับ
โคตรเอาอยู่
อยากได้สไนอ่ะเดี๋ยวยิงสไน
ง้างระเบิดดีกว่า
ให้ดูต
เฮ้ยมันมา
ึงๆอ่ะ
โดนโดนระเบิด
เฮ้ยโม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 
โคโน่โคโน่
บ้า ใครโมไม่มี
ลวงหนึ่งครับ ง้างระเบิดเหรอ
เยอะเยอะเลย
โอ้ย อีกสองตัวอยู่ฝั่งนี้ครับเพื่อนซ้ายขวาเลยนะ
เพื่อน
เอ๊ะ
รัก
โอ้โอ้ตั้งไอ้หัวไม่ได้ เกือบเดี้ยงเพื่อนจัดการเลยเพื่อน เพื่อนจัดการเลยครับ
พี่เราขอโทั
สวยคร บ
ษ พี่เบอร์สี่ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
พี่เบอร์สี่ขอโทษ น่าจะไปลาดเขาอีกแล้วนะครับผม
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษ
อย่าให้มีครั้งที่
ตั้งใจจ
โอเค
ริงๆนะ
ตานี้ดีนะที่แบบว่าเพื่อนเขาเล่นเป็นงานนะครับผมเขาก็เลยแบกเราได้นะ แต่ส่วนตัวผมก็
อย่าว่าผมเลยผมขอโทษ
ผมบอกเลยนะตั้งแต่ผมเล่น Free Fire มาผมไม่เคยเล่นแบบนี้เลยนะปืนพกทั้งเกมเนี่ยไม่เคยเลยนี่เพิ่งมาได้มาเล่นตอนที่น้องๆขอมานะครับ
ไม่ได้ตั้งใจ แค่จะมายิงช่วย
ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมากนะ
โอ้ย อยากนอนอ่ะไม่น่าตื่นเลยโอ้
อะไร
อยากนอนไม่น่าตื่นฟังแต่ยูบอยพีเจหรือเปล่าอยากนอนหลับตาไม่ต้องตื่น
เกลียดคนเก่าอ่ะแม่งทำนิสัยเหี้ยๆแบบนี้
เอา ใจเย็นใจเย็น
อย่ามายิงฉัน
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆ
ทำไปก็รักอยู่ดี จะบ่นทำไม
เออว้า
<laughs> อ้ายเป็นไรเพื่อน
รักอยู่ดีจะบ่นทำไม
รู้สึกว่ามันจะอยู่บน เออเห็นไหมข้างบนตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเขาลงมาก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยไปนะ
อยากยิงเพื่อน
เขาน่าจะลงมายิงเพื่อนเรานะที่อยู่ในบ้านน่ะ เพื่อนเราแป๊บนะครับเป็นตัวล่อตัวล่อให้ผม
หน่อยมากทำแบบนี้
เป็นตัวล่อให้ผมหน่อยนะเดี๋ยวผมไปช่วย เอาเพื่อนร่วงไปแล้ว
มึงเหี้ยอะไรมึงปิดไอวอลขังตัวเองทำควยอะไร
<laughs> โอเคเขาโดดลงแล้วนะ โอ้โหไม่เข้าเลย ไม่เป็นไร เราพยายามยิงหัวนะครับผมแต่ประเด็นคือเรายิงหัวไม่แม่นนะครับร่วงไปแล้วนะเฮ้ยตรงนี้ตัวนึงเพื่อน โอ้ อุ้ยเจ็บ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 มันจะตายแล้ว
โอ้ยไม่มายิงมันอ่ะ
อืมโดนหัวนะครับ
เพื่อนตึงจัง
โอเคเกมนี้ก็ปิดไปได้อย่างสวยงามนะครับผม โอเคก็ถือว่าดีนะครับ ดีที่ว่าเพื่อนในทีมเราเล่นกันเป็นงานนะครับผมซึ่งสามารถที่จะ แบกเราได้แล้วเราก็ไม่ได้เล่นแย่ขนาดนั้นนะครับ
อุ้ยโคตรตึง
โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันเกมที่สองได้เลยนะครับผม โอเคครับเกมที่สองเราก็จะย้ายห้องนะครับผมนี่จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะที่สุ่มเลขห้องมานะครับ
มันจะให้พี่เขาแบกไหม เล่นไม่ออก
ย้ายมาจากห้องเมื่อตะกี้เลยนะครับผมเนื่องจากว่าห้อง
ชิบหาย
ไปกินข้าวไปจะได้เล่นออกจะได้มีแรงเล่นไง
เมื่อตะกี้เขาไม่ได้เล่นแล้วนะ อันนี้ผมกับเพื่อนผมกับพี่
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
ไปซื้อ
ดำ ดำสองคนสุ่มสุ่มเช็ดโลกมานะส่วนเพื่อนสองคนก็มาด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ซื้อให้แล้วอย่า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 พี่ซื้อให้
ขอเล่นเกมก่อน
เดี๋ยวพี่ซื้อให้แล้วก็ฝากไปส่งให้
โอ้โห ขอเล่นเกมก่อน
เราจะมาดูนะว่าเกมที่สองนี้เราจะ ทำภารกิจผ่านไหมนะหรือว่าจะแพ้หรือว่าจะชนะนะครับผมไม่รู้เนาะ เพราะว่ามันก็ยิงไม่ได้นะครับผมสำหรับปืนพกนะสำหรับในในมุมมองของพี่นะพี่ว่าปืนพกมันยิงยากมากเลยนะสำหรับในโหมด
ถ้าเล่นเกมนี้แล้วแพ้ไปหาเลย
สี่สี่นะ
แบกไม่ได้หรอกพี่
ซึ่งช่วงนี้เขาก็จะเล่นเป็น skill แบบว่าอึดๆกันเยอะเนาะซึ่งมันยิงแทบไม่เข้าเลยนะครับผม
ตัวหนูมันแบกสู้หนูไม่รอดเลย
ต้องยิงหัวเท่านั้นอะแต่พี่ยิงหัวไม่แม่นนะครับ
อุ้ยสองตัว
เจ็บครับเพื่อนตัวบน
เยอะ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 สามตัว
สามตัวนะระวังนะเพื่อน อ้าวเรื่องร่วงร่วงหนึ่งครับ
นั่นแหละ
อีกตัวนึงครับเพื่อน
ผลของเด็กห้าว
โดนหัวไปนะฟุกโดนหัวนะครับเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยว น่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับตัวหนึ่ง โอ้ย เจ็บแล้วครับเพื่อน โอเค แล้วน้องๆถามว่าทำไม
โอ้ยอยากเจอเธอ
ทำไมพี่ไม่เอารหัสหลักมาสุ่มเช็ดโลกพี่พี่พี่กลัวโดนแบนนะครับผมเหมือนเมื่อตะกี้ ที่เราสุ่มเช็ดโลกไปที่แบบว่าโดนแบนกลางคันอะไรเนี่ยเราไม่รู้นะว่าเพื่อนเราจะเล่นบายพาสโปรหรือว่าพาเนลหรือเปล่าพี่ก็เลยเอาเป็นรหัสรองดีกว่าพี่ไม่อยากเสี่ยงเอารหัสหลักมาสุ่มเช็ดโลกนะครับ ไม่อยากที่จะแบบว่าไม่อยากเสียรหัสหลักไปนะครับผมซึ่งรหัสหลักก็เป็นรหัสหลักที่เราปั้นมาเองเนาะ ไป ไปกันต่อ อุ้ยเพื่อนร่วงไปสองแล้ว
เฮ้ย ไป
เอ้าเรียบร้อยโดนหัว
ไปเอาไอ้วอลมันจากไหนสามลูกวะ
โดนหัวบอดีเลย ใช่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอามาจากไหนนะ
มันวิ่งเก็บมาไง
วิ่งเก็บรู้สึกน่าจะได้ประมาณสองนี่
มันก็วิ่ง เร็วเกินไอ้เหี้ย
น่าจะเก็บจากด้านล่างหนึ่งด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่อันดับหนึ่งนะครับผมซึ่งก็ถือว่าโอเค แบ่งเราหน่อยนะ
แบกไม่ได้
ทำไมอ่ะ ทำ
หนักเกิน
เอ้า
หนักเกิน
<laughs> แบกไม่ได้หนักเกิน
หนักจริงแค่พี่แม็กก็จะตายแล้ว
<laughs> ได้เลยเพื่อน แบกเราไม่ได้ไม่เป็นไรนะเพื่อน
อ๋อหรือไม่
เราก็จะพยายามไม่โยนเกมนะครับผม
นั่นไงวิ่งมาโคตรโง่
เพราะว่าปืนที่น้องๆขอมาวันนี้ก็คือปืนพกเนาะซึ่งมันเล่นถือว่ามันท้าทายสำหรับพี่มากนะครับ น่าจะอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูเนาะ นี่อยู่ข้างบนตัวหนึ่งนะครับผม
สวัสดีครับ
ทีนี้ไงนั่งอยู่ อื้อหือ ไม่เข้าเลยครับ
ระวัง
อ้า ไอ้ไอ้เราเปิดพิษ
เพื่อนสี่อ่ะ
อืมดีนะพี่หลบทันแต่ก็ยังโดนอยู่นะครับผม
ข้างบนพี่
โอเค เหลือสองตัวนะครับ นี่นี่ที่เพื่อนตัวหนึ่งนะครับผม เห็นแล้ว เหลือตัวเดียวแล้วนะ ผมมาแล้วเพื่อน รอแป๊บครับ จังหวะนี้กระโดดออกไปปัด เรียบร้อยนัดสุดท้ายโดนหัวนะครับ เห็นไหมน้องๆเห็นไหม ซึ่งมันเป็นแบบว่า แทบไม่มี damage เลยนะสำหรับปืนพกนะ
น้องเป็นไรเป็นลมแดดตลอดเลย
และประเด็นคือปืนพกไม่มี skin ปืนด้วยนะครับ
ไม่มันอยู่ในร่มอยู่
อ๋อ
โอเคนะครับผมสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากให้พี่เล่นปืนอะไรอยากให้พี่เล่นแบบไหนสามารถ เม้นบอกมาได้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาทำให้นะพี่ครับเล่น
โอ้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยว
skill ตัวละครนี้ใน สี่ สี่ หน่อยพี่ครับเล่นปืนนี้ในสี่สี่หน่อยได้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาเล่นให้นะครับ
ไปกินเลย
ขอเล่นเกมก่อน
น้องๆขอมาพี่ก็ทำให้นะครับผม
นานอยู่
มีศัตรูอยู่ใกล้
รู้สึกว่าด้านหน้าโอ้ด้านหน้าตัวนึง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหมันเป็นกระสือมันเป็นกระสือเพื่อนอ้ายจะตายแล้ว อื้อหือ ยิง
โอ้
damage เข้าน้อยนะครับไม่เป็นไร
กูหลังมา
พลาดนะครับเกมนี้พลาดที่ผมเองเนาะวางไอ้วอช้าไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับเกิดมาซื้อปืนพกครับผม
ไม่เป็นไร
ซื้อข้างในไม่ได้โอ้ย
มีไอวอลลูกหนึ่งใครจะเอาไหม
ผมเอาผมเอาผมเอา ผมเอาครับ
ไอวอล
ขอบคุณครับ
ไปแล้วได้ไหม
ได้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 แล้วครับ
ได้ไหมไม่รู้อ่ะโยนไปแล้ว
ได้ครับได้ครับยอยเขาก่อนเนาะ อันนี้ผมเปิดไมค์คุยกับเพื่อนไม่ได้นะครับผมผมหาวิธีแก้หลายวันมากนะแล้วก็ได้หาวิธีแก้หลายทางมากซึ่งมันทำไม่ได้นะครับใน iOS
ไม่มีปืนไกลถ้ามีปืนไกลมันตายแล้ว
ใน ใน iOS เอ้ยตัวหนึ่งหนึ่งเอ้ยเจ็บครับโอ้โหลูกซอง โอ้โหเจ็บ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 โอ้ยมันมันก็เจ็บนะโอ้ยเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นมีอะไรก็ค่อยคุยกันเพื่อนมีอะไรคุยกันใจเย็นนะพี่ชาย
เฮ้ยพี่ชายมีอะไรคุยกันสิพี่ พี่
โอเคตอนนี้เพื่อนเรากำลังมาสอนเรานะ
อุ้ยคม เอส วี ดี
โอเคละลายเอาแล้วเราพยายามอย่าให้ตัวเราตายไม่งั้นเรียบร้อยเลยปืนเราไม่มี damage นะครับผม โอ้มันจะตายเพื่อน สวยครับโอ้โหเกือบตายแล้วเนี่ย เกือบขิดแล้วอันนี้เราเก็บปืนมาให้เพื่อนดีกว่านะครับ โอเคเกือบไม่รอดนะครับผมเมื่อกี้ แต่ไม่เป็นไรนะที่เรายังเอาตัวรอดกลับมาได้นะครับ โอเคเพื่อนเราก็เล่นเก่งนะครับถือว่าก็เล่นเก่งมากเลยนะครับผม
เนี่ยพี่เหลือเจ็ดมันยิงพี่ไม่ตายอ่ะ
<laughs> โอเค มาเอาปืนเลยเพื่อน
เซตแรงกว่าไง
มา
มาเอาปืนเลยครับโอเคผมจะเล่นแต่ปืนพกนะตามที่น้องบอกมาครับจะไม่แตะปืนอะไรสักนิดเลยนะ
เลือกคะแนนแล้ว
โอเคไปกันเลยเพื่อน เดี๋ยวผมสแกนให้ครับ หน้าหน้าผมน่าจะมีตัวหนึ่งนะครับ โอเค มีด้านบนตัวหนึ่งนะครับผม
อุ้ย
โอเค ด้านหน้าเรานะ เออ
เกาะเกือบแตก
ปาระเบิดผิด เฮ้ย มัน มันวิ่งผ่านไปข้างหลังหรือยังอ่ะเมื่อกี้
ใช่ไหม
อุ้ย เจ็บครับ เจ็บครับตัวนี้
มีไอวอลแล้วพี่คานมาพี่คานมา
โอ้หลังมา เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยเลยนะครับ
แอคด้วย
แบ็คใหม่ แบ็คใหม่
<laughs> ไม่เป็นไรเพื่อน ไม่เป็นไร ไปเลย ปืนพกเหมือนเดิมนะครับผม
ขอของหน่อย
อ่า แล้วก็มีกิจกรรมอย่างหนึ่งนะครับผม หากผู้ติดตามใน YouTube แล้วก็ Facebook ครบ หนึ่งพัน เมื่อไหร่มีกิจกรรมแจกเพชรสามรางวัลนะครับ สำหรับผู้ติดตามนะครับผม พี่มีกิจกรรมแจกเพชรสามรางวัลนะ ซึ่งพี่ไม่บอกนะว่าเท่าไหร่ แต่เป็นเพชรที่น้องสามารถเอาไปซื้อชุดซื้ออะไรพวกนี้ได้นะครับผม
เฮ้ยเขา เขาเล่นสไนกันหมดเลยเหรอ
โอเค ไปกันเลยเพื่อน
มีศัตรูอยู่ใกล้
ด้านหน้าครับผมตัวหนึ่ง เฮ้ย มันออกซ้ายสองมานะ ง้างระเบิดก่อน โอเค มีด้านหน้าตัวหนึ่ง ปึ๊บ เฮ้ย ด้านหน้าตัวหนึ่ง มันหลุดมาละ เรียบร้อยหนึ่งตัวนะครับ เขาน่าจะหลุดเนาะ ไป เราไปกันต่อ เฮ้ย เจอจุดแล้ว เราต้องไปย้ำ ต้องไปย้ำ ไม่ได้เจ็บนะครับตัวนี้ โอเค ฝั่งนู้นตรงบันไดนะครับ
มึงแอคเหรอ
อ้าวร่วง <laughs> โอเค ฝั่งตรงนี้ตัวหนึ่งเพื่อน
โอ้ย
เจ็บแล้วครับ
อย่าทำร้ายผู้หญิงพี่เชื่อหนูชีวิตจะเจริญ
นี่เรียบร้อย
อ้าว
เกมนี้เราก็ปิดไปได้อีกเกมหนึ่งนะครับผม โอเควันนี้ภารกิจ
ตะเกียบพี่จะได้ละมิ้นมิ้นวิ่งมาบังกระสุนพี่
<laughs> โอเค วันนี้ภารกิจของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับเล่นปืนพกทั้งเกมนะครับผม ไงกันบ้างครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม หากน้องๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม หากผู้ติดตามใน YouTube กับ Facebook ครบ หนึ่งพัน เมื่อไหร่ มีกิจกรรมแจกเพชรสามรางวัลนะครับ สำหรับผู้ติดตามนะ แล้วก็อย่าลืมหากอยากให้พี่เล่น skill ตัวละครไหน ปืนอะไรบอกได้นะครับผม เดี๋ยวพี่จะมาทำให้นะครับ ในช่วงตามคำขอเหมือนเดิมนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ